สวัสดีครับผู้ติดตาม ช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะครับผม นะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ นะครับวันนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผม ถ่ายลงคลิปนะครับตัวเวฟหนึ่งสองห้าตัวสีดำแดงนะครับ ตัวท็อปนะครับผมนี่ครับ วันนี้พอดีรถเข้ามาพอดีเลยนะครับผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็จะเป็นเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ตัวท็อปนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับผม นี่ครับสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสีแดงของเขานะครับก็จะเป็นอยู่ส่วนบนหมดเลยนะครับนี่ฮะ จะเป็นฝาครอบนะครับแล้วก็คอนโซลนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับผมแล้วก็มาเป็นเบาะแดงนะครับ ก็คือมันจะเป็นสีแดงยาวข้างบนเลยนะครับผมนี่ฮะ นะครับส่วนตัวล่างก็จะเป็น พวกโซนสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับเพื่อนๆนะฮะดูความเงาของเขานะครับสวยมากเลยนะครับ นี่ครับฝั่งข้างหน้าเขานะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมเรื่องความสว่างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมสว่างแน่นอน นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับไฟใส่ตะกร้านะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าได้นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำแดงล้อแม็กสีดำนะครับ นี่ครับแล้วก็ปั๊มดิสก็จะเป็นออกสีแบบ บรอนซ์แต่ว่าออกดำๆนิดนึงนะครับแม็กห้าก้านตัวใหม่ของ Honda เลยนะครับผม ยางหน้าตัวนี้ก็จะใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผม นะครับขนาดยางก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ขอบสิบเจ็ด ยังใช้ยางในอยู่นะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ก็จะเป็นแบบ ไมค์แบบเข็มนะครับผมนี่ฮะ ยังใช้เข็มอยู่นะครับตัวนี้ตัวเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ต้องดูว่า เขาจะออกแบบตัวใหม่มาหรือเปล่านะครับต้องติดตามตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ยังใช้ระบบสายไมค์อยู่นะครับ ยังไม่เป็นไมค์ดิจิตอลเหมือนหนึ่งร้อยสิบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ้ามารุ่นดิจิตอลมานะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับวันนี้ ลงตัวสี ดำแดงตัวท็อปให้ดูก่อนนะครับผมนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวนูนนะครับผม เวฟหนึ่งสองห้า ไอ นี่ฮะ ฝาครอบโซ่นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับส่วนโช้คก็จะเป็นโช้คคู่นะครับซ้ายขวานะครับก็จะเป็นโช้คแบบชุบโครเมียมนะครับ ยางหลังก็ใหญ่มากนะครับเป็น ขอบสิบเจ็ดนะฮะ ล้อแม็กสีดำนะฮะ ยางหลังก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับผม นะครับขนาดยางของเขาก็อยู่ที่ นะแปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวพามาดูไฟท้ายนะครับ นี่ครับไฟท้ายก็สวยมากนะครับ ไฟท้ายก็ใช้ระบบหลอดแบบมีไส้นะครับก็คือถ้าเสียก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อตัวใหม่นะฮะ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสี ดำแดงตัวท็อปของเวฟหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ นี่ ก็มีเพื่อนๆนะครับเขาขอมานะครับพอดีเขา เพราะว่าเขากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะครับเพราะว่าจะออกสีดำแดงนะครับ ก็เลยอยากดูสีแล้วก็ ดูสเปคนิดนึงครับผมก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม นี่ฮะ แต่สีดำตัวนี้สวยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเงามากเลยนะครับผม เงาวับเลยนะครับสีแดงตัวนี้ก็จะออกแบบด้านๆนะครับสองชิ้นนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเงาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบเครื่องนะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์วนนะครับเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองเกียร์สามแล้วก็เกียร์สี่นะครับถ้ารถจอดนิ่งนะครับเราเหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับ นี่ครับกุญแจก็ยังใช้เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับเวลาเปิดเบาะก็ มาที่ล็อกซีตัวนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะเปิดเบาะได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใต้เบาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับตัวนี้จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับถังใหญ่มากนะครับ ห้าจุดสี่ ลิตร ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นพวก อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสมุดรับประกันนะครับ ก็คือ Honda นะครับเขารับประกันทั้งคันนะครับสามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วก็เฉพาะอุปกรณ์ระบบหัวฉีดนะครับห้าปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ว่ารถเสียงดังนะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คตามศูนย์ Honda ได้นะครับผมเพราะว่าเราก็ใช้สิทธิ์ของเรานะครับผมนี่ครับ ดูตามสมุดรับประกันเลยนะครับผมนะครับถ้ามีปัญหาภายในสามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับเครื่องมีปัญหาหรือว่ามันเสียงดังผิดปกติเราก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คนะครับ ให้ช่างศูนย์นะครับเคลมให้นะครับอย่างระบบหัวฉีดก็มีปัญหา ภายในห้าปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรก็สามารถเข้าไปใช้บริการตามศูนย์ Honda นะครับให้เขาตรวจเช็คแล้วก็เคลมให้ได้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคเครื่องยนต์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะตัวนี้น้ำหนักรถอยู่ที่หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับเพื่อนๆเนี่ยมุมนี้สวยมากเลยนะครับ เนี่ยถ้าซื้อไปแล้วก็ใส่ตะกร้าหน้าก็สวยเลยครับ ตัวนี้สเปคเครื่องยนต์ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับผมระยะชักก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ระยะชักจะน้อยกว่าเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับแต่ว่าเวฟหนึ่งร้อยสิบตัวใหม่นะครับลูกสูบแค่ สี่สิบเจ็ด เองนะครับตัวนี้ใหญ่กว่าตั้งห้ามิลนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าตัวนี้ก็ ประหยัดตั้งเจ็ดสิบเอ็ดนะครับส่วนเวฟหนึ่งร้อยสิบตัวใหม่ก็เจ็ดสิบหกนะครับตัวนี้ก็เปลืองกว่าแค่ห้ากิโลเองครับผม ก็ถือว่าประหยัดสุดแล้วครับในตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเจ็ดสิบเอ็ดกิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับผม แล้วก็เงินดาวน์ตอนนี้ทางร้านดาวอยู่ที่ ห้าพัน นะครับส่งงวดก็ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี Honda ตัวใหม่สีใหม่มาเดี๋ยวผมจะลงอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ หรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องยนต์นะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ